สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาแล้วธุระปะปังกับพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ในรายการขวัญใจชาวทุ่ง ดำเนินรายการโดยพ่อใหญ่ไลขวัญใจชาว <laughs> เว้าคือกันกับ <laughs> โฆษกวิทยุแต่เก่านะครับ เอานะครับ ยังมีท่านผู้ชมหลายท่านสงสัยนะครับว่าการนำจุลินทรีย์ต่างๆ ไปใช้นะมันได้ผลประโยชน์จริงบ่ มันเกิดสัมฤทธิ์ผลให้เป็นรูปธรรมให้เห็นบ่ซั่น คือที่เบิ่งๆ มาเนี่ยก็คือเห็นแต่ขนปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขามาใส่ต้นไม้นะครับ คันว่ามีจุลินทรีย์ดี คันว่าจุลินทรีย์ดีเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโต ก็คือไปยากนำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่ซั่น อ้าว บ่ทราบว่าท่านเข้าใจไปลักษณะใดเนาะนะครับ <coughs> แต่พ่อแต่แม่เพิ่นปลูกฮั้วปลูกสวนสมัยก่อนก็บ่เห็นเพิ่นยากนำจุลินทรีย์เด้ว่าซั่นว่า <laughs> เผือกหัวใดก็ห้าวทบเข่าเนี่ย เพราะว่า <laughs> โอ้ ไปเว้าย้อนหลังหลายปีพุ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ้าว ก็เลยมื้อนี้ก็เลยจะพาพี่พาน้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับ มันเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตจริงบ่ มันเว้าง่ายๆ คือ เมื่อใส่จุลินทรีย์ลงไปในดินแล้ว พืชเจริญเติบโตได้ดีบ่นะ มันเป็นปุ๋ยบ่ หรือมันบ่เป็นปุ๋ย คันมันบ่เป็นปุ๋ย แบบสิมาใส่มาหมักให้เหม็นมือเล่นเฮ็ดหยังวะ <laughs> นะครับ จริงๆ นะครับ จุลินทรีย์ขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอหลายคลิป แทบทุกคลิปจะเว้าถึงคุณสมบัติถึงประโยชน์ของจุลินทรีย์ที่มีผลต่อดินต่อพืชนะครับพี่น้อง <coughs> ซึ่งจริงๆ แล้วจุลินทรีย์ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง บ่แม่นปุ๋ย ก็คือพืชบ่สามารถเอาไปกินเพื่อสร้างหมากสร้างผลหรือเพื่อการเจริญเติบโตได้นะครับ แต่ว่าจุลินทรีย์จะเป็นตัวเสริม เป็นตัวเสริม เสริมจังได๋ติ เสริมให้พืชเอาปุ๋ยไปกินได้ดีขึ้นนะครับ พืชจะเอาปุ๋ยไปกินได้ดีขึ้นในก็ต่อเมื่อหนึ่งละนะครับ คุณสมบัติของดินเหมาะสมนะครับพี่น้อง อาจจะบางเทื่อดินนะครับ มีแร่ธาตุอาหารอยู่แล้ว แต่ว่าพืชเอาไปกินบ่ได้เนื่องจากว่าเกิดการตรึงธาตุอาหารไว้ในดิน เนื่องจากว่าคุณสมบัติของดินบ่ให้ เช่น อาจจะเป็นกรดเกินไป เป็นด่างเกินไป หรือเนื้อดินแน่นทึบเกินไปนะครับพี่น้องนะครับ จนบ่สามารถปล่อยธาตุอาหารออกมาได้ พืชเอาไปกินยาก แต่ถ้าหากมีจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง เขาจะไปช่วยละลายแร่ธาตุอาหารที่ตรึงอยู่ในดิน โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัสกับธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุที่มีความสำคัญกับพืช เฮ็ดให้พืชติดดอกติดผล ติดดอกติดตา บำรุงหมากบำรุงผลนะพี่น้องนะครับ จะไปละลายออกมานะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีจุลินทรีย์ซอยนะครับ แม่นพี่น้องใส่ปุ๋ยเข้าไปก็แทบจะบ่มีความหมายนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็คือกันพี่น้อง เห็นว่าเฮาหมักผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อย แต่เมื่อลงไปอยู่ในดิน ก็ยังจะต้องอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายให้มีอนุภาคเล็กๆ ลงไปอีก จนพืชสามารถดูดไปใช้ได้นะครับ ถ้าบ่มีจุลินทรีย์นะครับ การย่อยสลายก็จะเป็นไปอย่างช้าๆ พืชก็เอาไปกินบ่ทันนะครับพี่น้อง หมายถึงว่าเอาไปกินบ่พอนะครับ จะต้องมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายนะครับ แม้กระทั่งการหมักปุ๋ย แต่สมัยแต่ก่อนมาคราวขวัญใจชาวทุ่งเรียนเกษตรใหม่ๆก็มีเพียงแต่ว่าเอาปุ๋ยคอกแล้วก็วัชพืช เศษวัสดุต่างๆ มากองร่วมกันเป็นสั้นๆ แล้วก็หดน้ำ แล้วก็มันก็โดนๆไปมันก็จะย่อยเท่านี้นะครับ แต่หลังๆมีการพัฒนาว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิย่อยเร็วขึ้น ทันใช้ขึ้น แทนที่ 3 เดือนย่อย เฮ็ดลงมาให้เหลือเดือนหนึ่งนี่ได้บ่ เดือนครึ่งนี่ได้บ่ เพื่อย่นระยะการหมักปุ๋ยให้เร็วขึ้น ก็จะมีการศึกษาวิเคราะห์ จนกระทั่งพบว่าจุลินทรีย์สามารถช่วยให้ปุ๋ยหมักย่อยสลายเร็วขึ้น ก็จะนำมีการผลิตขึ้นมาเป็นในรูปของสารเร่ง แม่นบ่พี่น้อง เร่งก็คือเร่งให้มันเป็นเร็วขึ้นนะ สารเร่งซุปเปอร์ พด.1 สิเนี่ย หดกองปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งมีการเปรียบเทียบกัน วิเคราะห์วิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าบ่มีสารเร่งซุปเปอร์ พด.1 นะครับ ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือน ปุ๋ยหมักจึงจะย่อยสมบูรณ์ แต่ถ้าเฮาใส่สารเร่งซุปเปอร์ พด.1 เข้าไป อาจจะประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ก็คือย่นระยะทาง ย่นระยะเวลาของการหมักปุ๋ยลงมาอีกนะครับ นั่นคือประโยชน์ของจุลินทรีย์นะครับ แต่บ่ได้หมายความว่ามีจุลินทรีย์แล้วเฮาสิบ่ยากนำปุ๋ยเด้ ก็ยากคือเก่านะครับพี่น้อง ก็ต้องได้ใส่ปุ๋ยคือเก่านะครับ เพียงแต่ว่าตัวจุลินทรีย์เป็นตัวเสริมนะครับ เสริมประสิทธิภาพให้พืชเอาปุ๋ยไปกินได้ดีขึ้น ตลอดจนการสร้างธาตุอาหาร สร้างฮอร์โมนให้กับพืชนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์บางกลุ่มก็มีคุณสมบัติเด่นๆด้านนี้ อย่างเช่นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่นะครับพี่น้อง ตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินแล้วพืชได้เอาไปกินนะครับ บางเทื่อการใส่จุลินทรีย์ก็ให้ปุ๋ยทางอ้อมกับพืชได้คือกันนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์บางกลุ่มก็มีความสามารถในการต้านทานโรคพืชนะครับพี่น้อง ถ้าเฮามีจุลินทรีย์อยู่นี่อยู่แล้วก็การระบาด การแพร่ระบาดของโรคพืชก็จะเบาบางลงหรือจะบ่มีจั่งซี้นะครับพี่น้องนะครับ หรือบางเทื่อเฮาใส่จุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไป รู้สึกว่าพืชเจริญเติบโตดี ยืดคอยืดป้อง ฮากก็หลายขึ้นกว่าบ่ใส่จั่งซี้นะครับพี่น้องนะครับ นี่คือผลทางอ้อมของจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งจะมีผลทางอ้อมกับพืชนั่นเองนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าใส่เข้าไปแล้วพืชเจริญเติบโตโลดนะครับ มีหลายคน มีหลายท่านคือกันนะครับ ที่เข้าใจว่าจุลินทรีย์เป็นปุ๋ย โดยเนื่องจากว่าเมื่อลดจุลินทรีย์ลงไปในระยะแรกๆนั้น พืชเจริญเติบโตงอกงามดีผิดปกติ ก็เนื่องจากว่ามันไปละลายธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในดินนะครับพี่น้อง ธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในดิน เมื่อถืกจุลินทรีย์ย่อยสลายละลายออกมาเนี่ย พืชก็เอาไปกินได้นะครับ ก็เลยใส่แต่จุลินทรีย์ไปเรื่อยๆ สุดท้ายธาตุอาหารเบิดนะครับพี่น้อง บ่มีการเติมเข้าไป โดยคิดว่าจุลินทรีย์เป็นปุ๋ยนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็เหลืองแอะแมะคือเก่า นี่คือตัวอย่างสวนตัวนี้ บ่เว้าแฮง นินทาเพิ่น <laughs> ลูกชายเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาให้หลายสิบแกลลอน แล้วก็ไปเทตามร่องยางลาว ปรากฏว่าแรกๆ ยางลาวงาม กรีดก็ดี สุดท้ายลาวว่า โอ้ กูบ่ซื้อหัวมันดอกปุ๋ย กูสิใส่แต่จุลินทรีย์นี่แหละซั่น แล้วก็บอกให้ลูกชายลาวขนมาให้อีก แล้วสุดท้ายก็เข้ารูปเก่าก็คือ กรีดก็บ่มีฮอดน้ำยาง ถึงสิเท จุลินทรีย์ใส่ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ปุ๋ยนั่นเองพี่น้อง มันจะไปเสริมการนำปุ๋ยไปใส่นะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะพาพี่น้องไปย่างเบิ่งไอ้ว่าใส่จุลินทรีย์แล้วมีผลอย่างไรนะครับ โดยจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนื้อดินก่อนเนาะ ครับพี่น้อง ผลของการนำจุลินทรีย์ไปใส่จะทำให้ดินบริเวณนั้นร่วนซุยนะครับ พี่น้อง ร่วนซุยนะครับ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนะครับ พี่น้อง ใส่ปุ๋ยหยังเข้าไปพืชก็เอาไปกินได้นะครับ อันนี้นี่พี่น้องนี่นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ขี้ดินบริเวณนี้นะครับ เป็นดินก้นบ่อ เป็นดินก้นสาตัวนี้นะครับนี่ ที่เอาขึ้นมาถมเนี่ย ซึ่งก็เป็นดินเหนียวดินดากบ้านเฮาเนี่ย มีคุณสมบัติเป็นดินเปรี้ยวนะครับ พี่น้อง แต่เมื่อเฮาใส่จุลินทรีย์เข้าไป ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ดินนั้นร่วนซุยขึ้น เมื่อใส่ปุ๋ยหยังลงไปก็อย่านะครับ พืชก็สามารถเอาไปกินได้ นอกจากนั้นนะครับ ยังเฮ็ดให้ดินโป่งขึ้นนะครับ พี่น้อง อากาศและน้ำผ่านได้ดีนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือประโยชน์ทางอ้อมของจุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ ซึ่งขวัญใจชาวทุ่งใส่ไปหลายตัว บ่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แสง หน่อกล้วย น้ำข้าวมาข้าวเมอ มีหยังใส่เบิดนะครับ พี่น้อง ตลอดจนจุลินทรีย์ที่มีอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พี่น้อง ก็เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโต เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกนะครับ นอกจากดินดีแล้วนะครับ การเจริญเติบโตของพืชก็ยังดี เนื่องจากผลทางอ้อมของจุลินทรีย์ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง สังเกตว่าเงาะต้นนี้มีการแตกยอดอ่อนนะครับเนี่ย แตกใบอ่อนยอดอ่อนนะครับ หลังจากเฮาใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์นะครับ ก็เฮ็ดให้พืชได้ธาตุอาหารไปใช้นะครับ เมื่อพืชมีธาตุอาหารไปกิน ก็สามารถขยายตนขยายตัวโดยการแตกยอดแตกใบนะครับ พี่น้องนี่นะครับ ถ้าหากเขาบ่ได้ธาตุอาหาร เขาสิเอาอีหยังมาไปสร้างใบสร้างยอดสร้างกิ่งสร้างก้านนะครับ นั่นก็คือผลพลอยได้จากการนำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปใส่นะครับ ถ้าบ่มีจุลินทรีย์มีแต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกซื่อๆ ก็จะกองโจโก้อยู่หั่นละ บ่ไปหน้ามาหลังนะครับ พี่น้อง ไปก็ไปแบบช้าๆ แต่เมื่อเฮาเติมจุลินทรีย์เข้าไปนำ จุลินทรีย์จะไปย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายบรรดาอินทรีย์วัตถุที่เฮาใส่เข้าไป อินทรีย์วัตถุก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ พี่น้องนี่ ใส่เข้าไปหลายเติบอยู่นะครับ เมื่อเขาย่อยเรียบร้อยพืชก็เอาไปกินได้นะครับ มีการแทรกซึมลงเนื้อดินนะครับ นอกจากจะย่อยปุ๋ยย่อยหยังแล้วนะครับ ยังเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับ การแทรกซึมของน้ำและแร่ธาตุอาหารเป็นไปได้ดี ถึงฮากพืช บ่เถาะบ่ค้างอยู่เทิง มีการซึมลงข้างล่างนะครับ ซึมลงไปหาฮากพืช เมื่อรากพืชเจอนะครับ ก็จะดูดขึ้นไปใส่ ไปให้การสร้างกิ่งสร้างก้านสร้างใบสร้างยอดสร้างผลต่อไปนะครับ นี่คือผลของการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกร่วมกับจุลินทรีย์นะครับ พี่น้อง ซึ่งจาก 2 ปีที่แล้วนะครับ มีการปะปล่อยสวนแห่งนี้นะครับ หมากเงาะต้นนี้ก็แข็งแรงอยู่สินะครับ พี่น้องนะครับ แต่เมื่อมีการ รดน้ำใส่ปุ๋ย เติมจุลินทรีย์เข้าไป ก็เจริญเติบโต หมากหุ่งต้นนี้คือกันพี่น้อง ที่แรกชาวทุ่งคิดว่าสิบ่เอาแล้ว เนื่องจากว่ามันของหยองอยู่นะครับ มันของหยองอยู่ เมื่อมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไป รดด้วยน้ำ แล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์ ก็เฮ็ดให้เจริญเติบโตนะครับพี่น้อง มะกรูดต้นนี้คือกันนะครับนี่ มะกรูดต้นนี้ ที่แรกขวัญใจ ชาวทุ่งบ่เห็นนะครับ เนื่องจากว่ามันมีแต่กลางนะครับ พี่น้อง แห้งๆ สิตายแน่บ่ตายแน่นะครับ จนกระทั่งเอาปุ๋ยมาใส่หมากไอ้หุ่งนะครับ แล้วจะให้มะกรูดนี่แตกใบขึ้นมา จังเห็นว่าเป็นต้นมะกรูดนะครับพี่น้อง เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะครับ กับผลมาจากการทำงานของจุลินทรีย์นะครับ ร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับ เนี่ยกระถางเก่าๆนี่ กระถางดินเก่านี่ อันนี้ปลูกกินมาจนค้านแล้ว บ่เปลี่ยนจักเทื่อดินก็ได้ เมื่อเฮาเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกร่วมกับจุลินทรีย์ลดลงไปนะครับ ปรับสภาพดินใหม่นะครับ เมื่อเอาผักอีตู่มาปลูกใส่นะครับ ก็เฮ็ดให้เจริญเติบโตเนี่ย ผักอีตู่เนี่ยครับพี่น้องนะครับนี่ เจริญเติบโตทั้งที่เป็นดินเก่าปลูกกินจนค้านแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ อ่ะ ก็คงจะเป็นตัวชี้วัดตัวบ่งชี้ได้ว่าจุลินทรีย์นะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้จริง โดยเป็นตัวเสริม เป็นตัวที่เฮ็ดให้พืชเอาปุ๋ยไปกินได้ดีขึ้นนี่เอง พร้อมกันนั้นก็ปรับสภาพดินให้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนะครับ ตลอดจนสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ พืชป้องกันโรคนะครับพี่น้อง ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอันเป็นสาเหตุโรคพืชนะครับพี่น้อง เอานะครับ <coughs> ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับท่านที่สงสัยก็คงจะเข้าใจแล้วบัดนี้นะครับ ว่าจุลินทรีย์ดีจังใด ใส่จังใด มันแม่นปุ๋ยบ่ คันลำพังแต่จุลินทรีย์ซื่อๆหั่น พืชจะเจริญเติบโตบ่ ก็บอกให้พี่ให้น้องฟังแล้วเนาะนะครับ เอาคลิปนี้พ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม